สวัสดีค่ะ แม่อุมาพยากรณ์ค่ะ มาดูดวงรายวันกันนะคะ เริ่มต้นของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะ ดูวันต่อวันว่าจะไปตรงกับของใครนะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ ความร่ำรวยนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ ความสุขที่ล้นเหลือ วันนี้คือว่าสิ่งที่คุณกำลังจะปรารถนากำลังจะเดินเข้ามาหาคุณนะคะ ความสุขที่จะทำให้ชีวิตของคุณอุดมสมบูรณ์นะ ใกล้มาถึงตัวคุณแล้ว วันนี้เป็นวันดีที่เปิดทางให้คุณนะ แต่ก็จะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์วันนี้นะคะก็ให้ระวังหกล้มอุบัติเหตุเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆหรือว่าอย่าไว้ใจคนที่ใกล้ตัวเหมือนว่าเฉพาะไพ่ดูวันต่อวันนะคะ วันนี้ค่ะ แต่ว่า ดวงชะตาความอุดมสมบูรณ์ของกำนันหรือว่าสิ่งที่เรื่องดีๆกำลังจะเดินเข้ามาหาตัวคุณนะคะ การเงินด้วยค่ะ คือว่าความสุขความอุดมสมบูรณ์การเงินเปิดทางช่องทางที่คุณกำลังจะหาเงินสิ่งที่มุ่งหวังมีมาให้แต่อันนี้เหมือนกันว่าคุณจะต้องต่อสู้ดิ้นรนเสี่ยงได้เงินมาจากการที่เสี่ยงหรือว่าเหมือนเจ็บเนื้อเจ็บตัวก่อนถึงจะได้อะไรอย่างนี้นะคะ ของคนเกิดวันอาทิตย์วันนี้เหมือนว่ามันเป็น เส้นทางดีๆที่คุณรอคอยกำลังจะมาตัวคุณให้รักษาสุขภาพนะคะ บางครั้งนะมา บุญโชคลาภมาพร้อมกับเคราะห์กรรมนะคะ บางทีมันก็อันแข่งกันลงมานะคะ เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วเราก็ระวังตัวไว้เหมือนดวงการเงินเหมือนกัน เราได้มาเราก็ต้องไม่ประมาท เพราะว่ามันมาอยู่แซงกันขึ้นมาจะทำลายแล้วมีให้มีความสุข เพราะฉะนั้นคุณต้องใช้การใช้จ่ายหรือว่าทำอะไรให้รอบคอบให้ระมัดระวังนะคะ ของจะได้ไม่หายตัวจะได้ไม่เจ็บอะไรทำนองนี้นะคะ ของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันจันทร์นะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันจันทร์ค่ะไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมค่ะดูวันต่อวันว่าตรงกับของใครบ้างนะคะ คนเกิดวันจันทร์เนี่ยพลังต่อสู้ดิ้นรนพลังต่อสู้กับชะตากรรมพลังกรรมคล้ายๆชีวิตคุณจะดีเหมือนพลังกรรมมันก็จะตามขึ้นมานำต่อสู้คุณห้าดาบเนี่ยคุณดิ้นรนต่อสู้นะเหมือนคุณต้องสู้ให้ได้เอาชนะให้ได้กับพลังกรรมอันนี้ใช้สติเป็นที่ตั้งทำดีๆความสำเร็จที่คุณต่อสู้ฝ่าฟันหนึ่งดาบคือ ความสำเร็จมีมาให้คุณเนี่ยดาบนี่มีมงกุฎแห่งเทพเหมือนว่า คนที่จะได้รับพรจากเทพก็คือคนที่ ไม่ใช่ว่าทำความดีให้เห็นคือจิตสำนึกจิตใจนะเทพจะรู้พระจะรู้นึกสิ่งที่เราไม่เห็นตัวตนเนี่ยจะรู้เขามีพรให้คุณอยู่ที่ปลายดาบเนี่ยมีความสำเร็จให้การกระทำของคุณชีวิตคุณกำลังลุกขึ้นมาต่อสู้นะวันนี้ได้แต่ดาบที่ต่อสู้การเงินคุณก็ได้ นะคะเหมือนทำงานทำอะไรก็เหมือน ก็มีพลังแห่งการเงินการทองเข้ามานะคะทำได้คุณฝันจะได้เงินเนี่ยคุณก็เหน็ดก็เหนื่อยเพราะฉะนั้นคุณทำอะไรก็คิดให้รอบคอบนะคะของคนเกิดวันจันทร์วันนี้ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันอังคารนะคะขอเป็นตัวแทนจับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอังคารค่ะไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะดูวันต่อวันว่าจะไปตรงกับของใครนะคะ คนเกิดวันอังคารนะคะ ขอเป็นตัวแทนจับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอังคารค่ะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะดูวันต่อวันว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ เทพีแห่งความสุขนะคะเนี่ยเทพีแห่งความสุขความอุดมสมบูรณ์หรือว่านางฟ้าเทวดาหรือราชินีอะไรทำนองนี้นะคะหนึ่งถ้วยคุณไม่ได้ทุกข์ไม่ได้ยากคุณมีความสุขในตัวของคุณคุณหาความสุขด้วยตัวของคุณเองแล้วก็คุณเหมือนว่าทำมาหากินไม่ได้เดือดได้ร้อนคุณเหมือนคนเหมือนมีพลังแห่งตัวเองเนี่ยพลังในตัวเองที่ทำให้ได้เงินเหมือนว่าแล้วก็มีเสน่ห์นะคะเหมือนมีเสน่ห์อำนาจเปิดอยู่ในตัวนี้นะคะ ความมุ่งมั่นนะคะสิ่งที่คุณกระทำอยากจะทำคิดนะสองจิตสองใจคิดหน้าคิดหลังคุณต้องตัดสินใจให้ได้ให้ถูกแต่คุณนะเป็นคนมีบุญอย่างหนึ่ง มีจะทำอะไรก็มีคนประคับประคองคอยหนุนทั้งที่ไม่ได้เห็นตัวตนคือจะช่วยให้ชีวิตคุณสำเร็จนะเรื่องความสำเร็จจะมีให้มาเรื่อยๆนะคะสองถ้วยเนี่ยความสุขนะ ความสุขความอุดมสมบูรณ์คุณมีคุณพอใจในสิ่งที่มีคล้ายๆว่าคุณใช้ชีวิตแบบสบายปลงเหมือนเป็นคนที่ปลงตกอะไรก็ได้ในวันนี้คุณอยู่แบบมีสติสองถ้วยสองคทาเนี่ยคือว่า ไม่ทะเยอทะยานแต่ก็ไม่ได้อยู่เฉยๆเป็นพลังที่จะก้าวไปนะคะไพ่นี้ดูวันต่อวันวันนี้ก็ถือว่าชาร์จแบตให้ตัวเองนะคะคนเกิดวันอังคารทำใจให้สบายคือว่าใช้ชีวิตแบบสุขๆเหมือนว่าเราไม่ใช่ว่าเราทำเรายิ่งไม่ทำเงินไม่ขยับเขยื้อนไม่ได้ใช้จ่ายคุณก็จะไม่ได้มีเงินบวกขึ้นมาคือว่าการดวงของคนเกิด วันอังคารจะต้องให้มีการเคลื่อนไหวนะคะการเงินเคลื่อนไหวใช้จ่ายแล้วมันก็จะเป็นเปิดทางให้เป็นเงินเดินถ้าคุณยิ่งเก็บมันก็ยิ่งเหมือนว่าคุณไม่ได้ใช้จ่ายมัวแต่นั่งเสียดายนั่งขี้เหนียวคล้ายๆเงินคุณก็เหมือน ไม่เดินเรื่อง คนเกิดวันอังคารจะต้องมีการขยับเขยื้อนไม่ว่าร่างกายของตัวเองหรือการกระทำอะไรเงี้ย จะมีพลังที่ช่วยให้คุณงอกเงยนะคะของคนเกิดวันอังคารวันนี้ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันพุธนะคะขอเป็นตัวแทนตัดไพ่ให้คนเกิดวันพุธค่ะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมดูวันต่อวันว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ โลโชคลาภกำลังจะเดินทางเข้ามานะรอรับโชครับลาภเหมาะกับการ เสี่ยงโชคหรือทำมาหากินแต่ว่าคุณน่ะคนเกิดวันพุธนะจุดธูปจุดเทียนนะบูชาบรรพบุรุษซะบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือนไหว้พระไหว้เจ้าอะไรก็จะดีอย่าทำตัวว่าเฉยๆอันเนี้ยคุณมันมีชะตาความสุขคุณจะต้องแบ่งปันและครอบครัวคุณเนี่ยความสุขมันมีจากการขัดแย้งนะคะคือว่ามีการขัดแย้งในเหมือนถ้าคุณมีครอบครัวมีคู่นะวันนี้เหมือนไม่ถูกชะตากันมันขัดมันแย้งกันไปหมดคือแบ่งปันนะคะเทพีแห่งความสุขมีมาช่วยคุณนะคุณนะคิดจะทำอะไรสร้างอะไรคุณก็มีความสำเร็จให้นะคะของคนเกิด วันพุธวันนี้ถือว่าความสุขความอุดมสมบูรณ์ความเจริญเนี่ยเทียนเงินและความคือความสำเร็จบางทีเราไม่ต้องการเงินทองก็ได้เราอยากได้ความสมหวังได้ความสำเร็จอะไรก็จะมีให้คุณนะวันนี้คือทำยังไงก็ใจมีความสุขแต่ตัวคุณนะจะมีการขัดแย้งคือว่าหาความสุขเหมือนต้องแบ่งปันกำลังสุขอยู่ดีๆบางทีก็มีเรื่องขัดแย้งในบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องตั้งใจให้ดีทำให้ดีอดทนวันหนึ่งก็ผ่านไปค่ะต่อมาของคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ขอเป็นตัวแทนสัตว์ไพ่ตัดไพ่คนเกิดวันพฤหัสค่ะไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะดูวันต่อวัน ว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ คนเกิดวันพฤหัสคุณปีเทวดาคุ้มนะพระสังฆราชเทวดาคุ้มเหมือนชะตาเทวดาปกป้องคุ้มครองเทพารักษ์หรือเจ้าที่เจ้าทางหรือว่าเทพที่คุ้มครองตัวคุณนะวันนี้เปิดทางมาเปิดทางให้คุณได้โอกาสได้พรรับพรรับสิ่งดีๆหรือแต่ว่าตัวตนของคุณก็เหมือนว่า รับสิ่งดีๆไม่ว่าจะหน้าที่การงานหรืออะไรก็ตามนะคะคือว่าหน้าที่การงานหรือว่าดวงคุณเนี่ยคือว่า ต้อง คือเป็นคนเหมือนคนสมถะหรือก็ไม่ใช่คือว่าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบ เหตุการณ์ที่เฮฮาเยอะแยะคือเป็นคนโลกส่วนตัวสูงๆเลยนะคะจะทำอะไรก็ ทำได้ด้วยความสำเร็จสุขุมรอบคอบวันนี้ไม่ได้มีเรื่องตื่นเต้นมีแต่ว่าเฉยๆเรียบๆการเงินการทองความอุดมสมบูรณ์วันนี้คือใช้แต่ความสงบไม่ค่อยกระตือรือร้นการงานเข้มแข็งดีค่ะการงานเข้มแข็งดี มีคนที่แบบว่าคอยสนับสนุนเจ้านายหรืออะไรเนี่ยหรือว่าเป็นเจ้านายคนก็จะมีคนสนับสนุนก็คือลูกน้องจะช่วย ผลักช่วยดันอะไรทำนองนี้นะคะดวงชะตาของคุณ อำนาจเสน่ห์คนเกรงกลัวนะคะวันนี้วันพรุ่งนี้ อาจจะเป็น ไพ่อาจจะออกมาอย่างอื่นก็ได้นะคะวันนี้คือว่าเป็นอะไรก็ได้ไม่ใส่ใจนะคะของคนเกิดวันพฤหัสค่ะ ต่อมาของคนเกิดวัน ศุกร์ค่ะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันศุกร์นะคะไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมค่ะดูวันต่อวันว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ ดวงอาทิตย์คือเปิดแสงสว่างเป็นโอกาสของคนเกิดวันศุกร์นะ วันนี้ไพ่เปิดมาคนเกิดวันศุกร์ถึงคราวก็ฟ้าสิ่งดีๆเข้ามาบางทีโชคชะตากำลังเปิดทางให้คุณนะคะ ว่าจะตรงกับของใครบ้างบางคนเนี่ยบางทีก็ยังทุกข์ยังร้อนไม่ว่าแต่ละคนทุกข์ไม่เหมือนกัน ความสำเร็จอยากมีงานอยากมีเงินหรือว่าอยากมีความรักหรืออยากแย่งชิงอะไรของใครแต่ละคนคิดไม่เหมือนกันแต่คือแสงสว่างอันนี้เปิดมาอำนวยความสะดวกให้คุณนะคะ ชีวิตของคุณจะพบกับการเปลี่ยนแปลงนะคะ คนเกิดวันศุกร์ แสงอาทิตย์เนี่ยดวงอาทิตย์กับอันเนี้ยคนที่มีบุญมีวาสนาคิดดีทำดีชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงนะคะ บางทีเนี่ยอยู่ดีๆก็เป็นเศรษฐีขึ้นมาเลยนะคะ คนเกิดวันศุกร์รับให้ดีทำให้ถูกบางที คุณสร้างความดีเอาไว้สร้างเหมือนบุญเก่าบุญกุศลเก่าอยู่ดีๆชีวิตเนี่ยเปลี่ยนนะคะ อยู่ดีกลายเป็นเศรษฐีเนี่ยแสงสว่างเปิดขึ้นมานะ ถ้าคนเกิดวันศุกร์ไม่ได้ใจหมกมุ่นคิดร้ายเนี่ยทำอะไรเนี่ยใจมีเป็นเนี่ยเขาเป็นเหมือนว่าเนี่ยพระอยู่ข้างบนเห็นไหมคือว่ามีใจมีคุณธรรม คือว่าแสงสว่างด้วย คือหยินหยางคือพลังบวกชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลง จะรู้ได้ยังไงวันนี้คุณเป็นอย่างนี้เดี๋ยวอีก วันนี้เปิดมาเป็นอย่างนี้วันพรุ่งนี้คุณถูกหวยรวยรางวัลขึ้นมา หรือว่าคุณได้เงินก้อนใหญ่ได้เงินเบี้ยอะไรนะโบนัสเนื้ออะไรก็ไม่รู้จะให้ชีวิตคุณดีขึ้นหรือค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะคะ ของคนเกิดวันศุกร์ หญิงอย่างเขาบอกว่าให้ทำแต่ความดีแต่ไม่ใช่แบบนั้นอย่างเดียวนะคะ ถ้าคุณทำไม่ดีชีวิตคุณก็จะหดหู่นะคะ เพราะฉะนั้นสร้างความดีนะคะ ความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนะ ความยิ่งใหญ่อยู่ในกำมือคุณนะ คุณมีโปรเจกต์อะไรดีๆ คิดอะไรดีๆ คุณจะมีความสำเร็จนะคะ ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ดีๆ ก็ได้เป็นเฒ่าแก่เป็นเจ้าคนนายคนทำให้ถูกให้ต้องนะคะ เพราะดวงอาทิตย์กับหยินหยาง วงล้ออันนี้คือเป็นวงล้อที่จะเปลี่ยนชีวิตให้ไปในทางที่ดีนะคะ ของคนเกิดวันศุกร์ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันเสาร์นะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันเสาร์ค่ะ ไพ่นี้ดูวันต่อวันนะคะ ว่าจะไปตรงกับของใครนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้อำนวยความสุข สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำชะตาวันเกิด หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณนะ ให้ความอุดมสมบูรณ์ แต่ไม่ได้ให้เป็นเงินเป็นทองนะคะ ให้ความอุดมสมบูรณ์ ให้ความสุข ให้ความสำเร็จ เหมือนว่าคุณเนี่ยได้เป็นต้นไม้ใหญ่ให้คนให้ความสำเร็จกับผู้อื่นนะ อันนี้คือพลังโต้ตอบบางครั้งนะ คุณให้ระวังว่าบางครั้งคุณจะมีภัยเข้ามาหาตัวโดยไม่รู้ตัว คุณก็ต่อสู้ คุณไม่ยับไม่ยั้งพลังในร่างกายนี้จิตใจในตัวของคุณเนี่ย เกิดคุณอยู่ของคุณเฉยๆเนี่ย แต่อยู่ดีทำไมมันมีแต่เรื่องสู้ ก็เพราะว่าถ้าคุณทำดีปฏิบัติดีนะ คนที่เขาทำร้ายคุณอะไรคุณเนี่ย เขาก็จะแพ้ภัย เขาก็จะไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเลยนะคะ แต่ตัวคุณเนี่ย ตอนนี้กำลังทุกข์กำลังกุ้ม แฮงแมนเนี่ยทุกข์กังวลโดยจับ มันเหมือนเป็นคนที่ห่วงหน้าพะวงหลัง แล้วตัวเนี่ยฮึดขึ้นสู้บางทีอารมณ์โกรธเนี่ยจะทำให้เรื่องเดือดร้อนสิ่งในใจนะ เวลาคุณทุกข์คุณไม่ไปบอกกับใคร แต่เวลาคุณสุขนะ คนอื่นรับรู้เห็นนะคะ คือ สุขกับอันเนี้ย คือบางครั้งคุณก็ ฉันไม่ไหวแล้ว คิดคนเดียว ไม่อยากพัก ไม่อยากจะเลี้ยงดูใคร ก็คิดคนเดียว แต่ปากไม่เปิดนะคะ แต่ให้ระวังเขาอยู่เฉยๆ วันนี้กลางคืนกลางค่ำก็ไม่ให้ใครจะมาทัก ได้ยินเสียงใครเรียกก็ไม่ต้องมา ไม่ต้องรับขาน ไม่ต้องขานรับนะคะ ของคนเกิดวันเสาร์วันนี้จะถามว่าดีไหม ความ มันจะเกิดเรื่องที่สิ่งที่ไม่ค่อยดีนะคะ คือว่าเนี่ยมีพลังต่อสู้แต่คุณเป็นคนที่มีเทพอยู่ในตัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัว เขาจะปกป้องคุ้มครองแต่ใจเป็นมนุษย์เนี่ยทุกข์ห่วงกังวลนะคะ ให้คุณแก้ไขปัญหาให้ถูกเดินให้ถูกนะคะ ของคนเกิดวันเสาร์ไพ่นี้ดูวันต่อวัน วันนี้มาทักมาทายมาบอกเหตุการณ์อย่างนี้ วันพรุ่งนี้อาจจะว่าคุณถูก เอาไพ่ออกมาเป็นเหรียญใหญ่ๆเนื้ออะไรคุณถูกหวยรวยรางวัลก็เป็นไปได้นะคะ เพราะวันนี้ไพ่วันนี้คือว่าคุณต้องเศร้าก่อน แต่คุณไม่ได้เป็นคนที่ไม่ได้อดไม่ได้อยากหากินได้ แต่คุณมีศัตรูเยอะแยะไปหมดศัตรูมากมาย เพราะฉะนั้นตัวคุณอยู่ตรงนี้ คือวันนี้ มันศัตรูมากมายเหมือนวันนี้ทำไมพลังอะไรก็จ้องแต่ทำร้ายคุณนะคะ ของคนเกิดวันเสาร์ค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ